ผู้หญิงแบบไหนคะที่เป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย รู้แล้วอย่าไปทำนะคะ สิ่งนี้ให้รู้ไว้เพื่อไม่ไปทำนะคะ รู้เพื่อเลินนะ โอเคไหมข้อแรกเลยค่ะ ผู้หญิงที่ไม่มีความสุขกับชีวิตค่ะ <laughs> อันนี้ง่ายมาก คนที่เราไม่มีความสุขกับชีวิตเนี่ย มันจะออกมาจากแววตา สีหน้า ท่าทาง body language การยืน การเดิน ทุกอย่าง คนที่ไม่มีความสุขกับชีวิตตัวคุณเองเนี่ยนะ คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคนที่หน้าอมทุกข์รู้สึกว่าชีวิตเป็นทุกข์ โลกมันทุกข์ โลกมันโหดร้ายกับเรา หรือคุณมีความคิดที่มันแย่ๆตลอดเวลาเนี่ย คนแบบนี้จะหมดเสน่ห์ค่ะ จะไม่ดึงดูดผู้คนแน่นอน เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้เขาก็จะรู้สึกเหนื่อยหนัก แล้วเขาก็รู้สึกว่าทุกข์ใจไปกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเป็นคนมีเสน่ห์แค่ทำตรงกันข้าม เป็นคนมีความสุข แค่นี้มีเสน่ห์แล้ว ข้อที่สองนะคะ ผู้หญิงที่หมดเสน่ห์คือผู้หญิงที่ขาดแคลนค่ะ ผู้หญิงที่ขาดแคลนคืออะไร โปรดส่งใครให้มารักฉันที ใครก็ได้ ขอใครสักคนหนึ่งโหพระเจ้าส่งมาเถอะ ใครก็ได้ ไม่เอา อันนี้คือขาดแคลน คนที่ไม่ขาดแคลนคืออะไรรู้ไหม ฉันคือผู้เลือก แต่ว่าคนที่ขาดแคลนคือคุณพยายามจะเอาตัวคุณเนี่ยไปยัดเยียด ไปตามวิ่งตามหาความรัก ไปร้องขอเขา ไปบนบานศาลกล่าวไปอะไรก็ได้ขอให้ฉันเจอคู่ที่ใช่ คนที่ใช่เจอเดี๋ยวไรวันใครก็ได้ มันไม่เอาใครก็ได้อะถ้าใครก็ได้เหมือนคนขาดแคลนอะเหมือนกับวันนี้ถ้าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ที่ไหนก็อยากจะรับคุณเข้าทำงาน แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนขาดแคลนอะคุณจะต้องวิ่งไปหางาน ไปขอเงินจากคนอื่นเขา ไม่เอาแบบนั้นนะคะ คนที่ขาดแคลนเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์และเป็นคนที่ไม่มี value ในสายตาคนอื่น เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้หญิงที่เต็มจากข้างใน เราไม่ได้ขาดแคลนค่ะ แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์จนมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ได้เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ใช่ใครก็ได้ แต่มันจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ ในคลาสเสกเสน่ห์สอนไว้เยอะมากรวมถึง How to Chat ด้วยใครสนใจ สองคลาสนี้รับรองว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดแน่นอน